คนจังเฮาสองคนไม่ได้ดอกมาต้องเข้าไปอยู่ในใจผู้ใด
ลูกค้าที่กำลังมองหา pre แนวโป๊ะๆชัดๆนะครับผมอัดเสียงกลางได้ไม่แตกนะครับ
อยู่กับไผก็ได้ว่ามีผู้ใดอยู่นำได้อยู่ในใจ
แล้วก็ต้องการที่จะดันให้กำลัง power เนี่ยทำงานได้เต็มกำลังลองฟัง
ลำ
pre ตัวท็อปของทางร้านดูครับ
สวงจังดีส่งมาขี่ใส่ใจกัน
ผม test เฉพาะเสียงกลางนะ คลิปนี้ไม่เอา sub นะครับผมลองฟังดูนะ
สิออกทางไหนก็ให้ได้ดีแน่แค่แวคือขี่กระป๋องสร้างกาเตคิวใส่กู
ตั้งประมาณนี้นะไม่ไม่ตัดความถี่ใดทิ้งลองฟังดูครับ
สร้างดาวมันว่าบังไฟก็ใครแน่ เรื่องมีหยังเอาไว้ก็พากันไปหาแต่ก่อนสิไปก็ทำจักบาทได้นะเจ้าค่ะ มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ขังเฮาจักหน่อยอยู่บอกเบิ่งซ่องและปันเลือดดำน้ำเทียบกับปลาคอยอยู่กับสาวเป็นเกียรติอีโมสุกน้องดาวคือคุณสร้างแต่เหตุสันดานก็จังคุณแทนผู้สาวจะบ่มีหมองสิแลตั้งแต่เขาออกไปจากใจน้องจบจากนี้ก็ขอให้สู้กันหลายๆจากใจคนสวย สร้างดังมันว่าบังไฟกับใครแน่ เรื่องมีหยังเอาไว้ก็พากันไปหาแต่ก่อนสิไปก็ทำจักบาทแน่นะเจ้าค่ะ โอ้ยมันแสบก็ลาบด้วยอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้แค่เขาจังน้อยอยู่บอกเบิ่งส่งและบันเลือดดำน้ำเทียบกับปลาคอยอยู่ก็สอบเป็นแค่อีโมสุกน้องดาวคือคุณสร้างแต่เหตุสันดานก็จังคุณแทนผู้สาวจะบ่มีหมองสิแลตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้องจบจากนี้ก็ขอให้สู้กันหลายๆจากใจคนสวยมันแสบก็ลาบนัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้เคยเขาจังน้อยอยู่บอกเบิ่งส่งแล้วเป็นเลือดดำน้ำเทียบกับปลาคอยอยู่ก็สอบเป็นเขียนอีโมสุกตองนางคือคุณสร้างแต่เหตุสันดานก็จังคุณแทนผู้สาวจะบ่มีหมองสิแลตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้องจบจากนี้ก็ขอให้สู้กันหลายๆจากใจคนสวยจบจากนี้ก็ขอให้สู้กันหลายๆจาก
ลองคลอซับเบาๆดูนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ
คนสวย
ใครที่ชอบแนวโป๊ะๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะตัวนี้นะครับคมชัดหัวชัดเจนนะครับผมแน่นๆหนักๆเลยนะครับนะก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปของทางร้านเลยนะครับปกติมันจะเป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะ อ่าเป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะครับผมแต่นี่ผมยังไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ